ซึ่งเราเรียกว่า Science Delivery
โอ้เหมือนกับจัดส่งถึงบ้านเลย
ถึงบ้านเลย
Science Delivery อยู่ไหนก็สามารถเปิดดูได้กับแพลตฟอร์มนี้นะคะ
ใช่ครับ
ความปลอดภัยต้องมาอันดับหนึ่งเลยเพราะว่าถ้าเกิดไม่มีความปลอดภัยเนี่ยนะครับแน่นอนครับของความห่วงใยของพ่อแม่ผู้ปกครองเนาะนะครับก็ต้องห่วงตรงนี้เหมือนกันเราเองก็ดูแลตรงนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Insight at 25 Minutes รายการที่เราจะพาคุณผู้ชมมาเจาะลึกเรื่องราวที่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม กับดิฉัน อุ๊บอิ๊บ นิชการผลเกต รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ อย่างที่ทุกท่านทราบกันดีนะคะว่าปัจจุบันนี้สถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 นั้น ถือเป็นวิกฤตการณ์ที่ทั่วโลกต่างกำลังเผชิญค่ะ หลากหลายองค์กรทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ต่างเริ่มมีการปรับตัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางด้านการปฏิบัติงานนะคะ ทุกวันนี้ค่ะ หลากหลายหน่วยงานให้พนักงานนักเรียนนักศึกษา work from home ตามที่รัฐบาลได้กำหนดไว้เพื่อลดการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ซึ่งแน่นอนค่ะว่าสิ่งเหล่านี้ส่งผลกระทบกับหลากหลายภาคส่วน โดยเฉพาะอย่างยิ่งพิพิธภัณฑ์ต่างๆค่ะ จะต้องปิดการให้บริการลงชั่วคราว เพื่อปรับแผนการดำเนินงานในขั้นตอนต่อไปนะคะ และวันนี้ค่ะดิฉันพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ หรืออพวช ที่นี่คือแหล่งเรียนรู้ที่ส่งเสริมการเรียนรู้ สร้างแรงบันดาลใจ และสร้างความตระหนักรู้ด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรมค่ะ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้มีการปรับแผนการดำเนินงานภายใต้สถานการณ์โควิดอย่างไร ตามอีฟไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ และผู้ที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะคะ อยู่ข้างๆดิฉันแล้วค่ะ คุณสุวรงค์วงศ์ศิริ รองผู้อำนวยการองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านรองคะขออนุญาตเรียนถามนะคะ เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ทุกวันนี้ค่ะ ถือว่ามีตัวเลขผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ อยากสอบถามเกี่ยวกับแนวนโยบายค่ะ ในการปรับเปลี่ยนเพื่อรองรับผู้เข้าชม และการจัดกิจกรรมต่างๆ ของทางอพวช ยังคงดำเนินต่อไปหรือไม่คะ
พิพิธภัณฑ์ของเราซึ่งมี 4 แห่ง ที่ปทุมธานีคลอง 5 เนี่ยนะครับ ก็ปิดตั้งแต่วันอังคารที่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็กะว่าจะถึงวันที่
อืม
พฤษภารวมทั้งสาขาของเรานะครับมี2สาขา
ค่ะ
จตุรัสวิทยาศาสตร์ The Street รัช ดา
The Street ค่ะ
แล้วก็ที่เชียงใหม่เนาะ
ค่ะ
จตุรัสวิทยาศาสตร์ภูมิภาคตอนนี้เราก็ปิดทั้งหมดเราก็ดูสถานการณ์อยู่ถ้าเกิดว่า ยังไม่ดีขึ้นนี่อาจจะขยายเวลา
อ๋อค่ะ
นะครับ แต่กรณีนี้ก็จะแจ้งให้ทราบเป็นทางการ
ค่ะ
จริงๆเราก็มีประสบการณ์ จากการที่เกิดการแพร่ระบาดในครั้งแรกเนาะ
ระลอกแรกเลย
ระลอกแรกเลยนะครับ
ค่ะ
ก็ได้รับนโยบายจากท่านผู้อำนวยการ นะครับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์รวินทร์ รวิวงศ์เนี่ย
ค่ะ
ก็ให้นโยบายว่าเรา น่าจะปรับเปลี่ยนรูปแบบ การดำเนินกิจกรรม
อืม
นะครับ
ค่ะ
จริงๆพิพิธภัณฑ์เนี่ยก็เป็นจุดที่ว่าเราอยากให้คนมา ที่นี่มากกว่าเนาะเพราะว่าการเรียนวิทยาศาสตร์ แบบสร้างประสบการณ์มันจะต้องทำการทดลอง
ค่ะที่นี่ก็มีหลากหลายเลยได้สัมผัสจริงๆด้วยค่ะ
หรือว่าได้สัมผัส ใช่ ก็เรียนรู้จากทั้งนิทรรศการและกิจกรรม ทีนี้ถ้ามาไม่ได้แล้วเราก็ต้องเปลี่ยนแพลตฟอร์ม
ค่ะ
เราเรียกว่าการที่มาตรงนี้เราเรียกว่า on-site
อืม
นะครับ เราก็เปลี่ยนจาก on-site ไปออนไลน์ต้องขอบคุณนักวิชาการ <laughs> ของอพวช.
ค่ะ
เขาก็พัฒนาพวกกิจกรรมขึ้นมาหลากหลายรูปแบบ
อืม ค่ะ อา
เช่นบางคนก็เป็นทางด้านสายธรรมชาติ
อืมค่ะ
เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านอาจจะเป็นเรื่องของซากดึกดำบรรพ์ โครงกระดูกอะไรเงี้ย
อ๋อ ค่ะ
เขาก็พัฒนาว่าเขาจะสอนการเรียนรู้ เรื่องของโครงกระดูกบ้างอะไรพวกนี้นะ เรื่องพืชเรื่องสัตว์เนี่ยเป็นออนไลน์
ค่ะ ออนไลน์หมดเลย
ใช่
อ๋อแล้วก็ในเรื่องของกิจกรรมนะคะยังมีการดำเนินการกิจกรรมข้างนอกอย่างไรบ้างคะ
เราก็ต้องหยุดไปก่อนเนาะจริงๆเราก็ยังมีเรื่องของคาราวานวิทยาศาสตร์
ค่ะ อืมค่ะ
ก็ตอนนี้ก็พักไว้ จริงๆตามแผนนี้เราก็ต้องออกไป
อ๋อ ค่ะ
ตามภูมิภาคต่างๆนะครับ ทีนี้เราก็เลยมาพัฒนาตัวกิจกรรมของเรานะครับรายการ1วิทย์ชิดใกล้ อะไรพวกนี้นะครับซึ่งเรามีห้องสตูดิโอ
อืม ค่ะ
ก็จะให้นักวิชาการเนี่ยแต่ละฝ่ายที่เขาถนัดในแต่ละเรื่อง
ค่ะ
ไปอัดรายการแล้วก็เอาขึ้น
ค่ะ
on air หรือ
สามารถชมออนไลน์ได้เลยด้วยโอ้โฮ
ได้เลย นะครับ ก็มียอดวิวยอดไลค์เยอะแยะเลย
ค่ะ
จำนวนมากซึ่งเราก็ต้องเปลี่ยนตัวชี้วัดแต่เดิมเลยนะยังไม่มีการแพร่ระบาดเนี่ยเรา
ค่ะ
ต้องมีผู้เข้ามาร่วมกิจกรรมกับเราเนี่ยปีหนึ่งประมาณ4ล้านกว่า
โอ้โฮเยอะมากเลยนะคะ
เยอะ ก็ลดลงมาเหลือประมาณสัก2ล้านกว่าแต่ว่าเราเพิ่มยอดผู้ร่วมกิจกรรมทางออนไลน์
อาเป็น Engage ขึ้นมาใช่ไหมคะ
ใช่ครับเอามาทดแทนชดเชยไปก็ประมาณสัก13ล้านวิวมั้ง
โอ้โฮเยอะมากนะคะ13 ล้านอ๋อ
เยอะครับ ครับซึ่งตอนนี้ก็ มีไปได้หลายหลายล้านแล้วล่ะ
ค่ะ
ก็มาจากการที่เขามาร่วมกิจกรรมที่เราเรียกว่าออนไลน์เนี่ย ซึ่งเราเรียกว่า
อืม
Science Delivery
โอ้เหมือนกับจัดส่งถึงบ้านเลย
ถึงบ้านเลย
Science Delivery อยู่ไหนก็สามารถเปิดดูได้กับแพลตฟอร์มนี้นะคะ
ใช่ครับ ครับ
ทราบว่ามี Activity Live ด้วย
ก็จะแบ่งเป็นหลากหลายนะครับ
อืม
อย่างที่เมื่อกี้ก็เป็นเรื่องของรายการหนึ่งมิตรชิดใกล้
ค่ะ
รายการว่านักวิทยาศาสตร์น้อยนะครับ
อ๋อค่ะ
มีเรื่องของ Specimen Show ที่พูดเมื่อกี้หยิบจับอะไรขึ้นมาก็อธิบายออนไลน์
อืม
เช่นอาจจะเป็น เรื่องของโครงกระดูก เรื่องของ
อ๋อ
คอลเลกชันที่เราเก็บมาจากธรรมชาติ
ค่ะ
อาจจะเป็นตัวอย่าง งู หรือเป็นสัตว์เลื้อยคลานอะไรพวกนี้
อืม
ก็สอนให้เขาเรียนรู้ว่าสิ่งต่างๆมันอยู่รอบตัวเรา บางทีก็อาจจะให้เด็กรู้ว่าอ๋อนี่งูมีพิษไหมอันนี้งูไม่มีพิษอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อื ม
ก็อยู่บ้านก็จะได้
ก็ได้เรียนรู้ไปด้วยได้ความรู้ด้วย
ระมัดระวัง ครับมา onsite ไม่ได้เนี่ย
ค่ะ
เราพัฒนารูปแบบของกิจกรรมที่เราเอาไปใส่ในกล่อง
อืม
<laughs> เรา
ใส่ในกล่องเหรอคะ
ใส่ในกล่องไว้นะครับ
อา
เราเรียกว่าเพลินเพลิน science
อ๋อเพลินทรายค่ะ
เพลิดเพลินอะไรมันก็มีหลาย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 ธีม เช่น อาจจะเป็นเรื่องของไฟฟ้า
ค่ะ
เรื่องของการประดิษฐ์นะเราก็เป็น เราเรียกว่าอะไรเป็น lab box อยู่ในกล่อง
อ๋อ
ครับ Maker Kit ก็คือพวกนี้จะสอนให้ ผู้เล่น ไม่ว่าจะเป็น
อืม
เยาวชนหรือเป็นผู้ปกครองก็ดีเนี่ย
ค่ะ
เขา รู้จักการวิเคราะห์
อื
การคิดการประดิษฐ์
ม
ซึ่งเป็นเหมือนกับว่าเราอะไรนะ STEM การเรียนรู้ผ่านระบบ STEM
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น Science Technology Engineering หรือว่า Mathematics เยาวชนเนี่ย ก็สามารถที่จะเข้าไปในเว็บไซต์ของอพวช
ค่ะ
ไปดูเรื่องเพลิน Science แล้วก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้
อืมสั่งซื้อออนไลน์เลย
ซึ่ง สั่งซื้อเราก็จะมีระบบจัดส่ง อันนี้ก็
ค่ะ
Delivery เหมือนกัน
โอ้โฮถึงที่เลยนะคะ
ถึงที่เลย พอแกะออกมาปั๊บข้างในมันก็จะมีอุปกรณ์
อืม ค่ะ
แล้วก็มีคำแนะนำ
โอ้โฮก็เรียกได้ว่าส่งความรู้ถึงบ้านเลยทั้งหมดนะคะ
ครับ
อยากถามในเรื่องของมาตรการการป้องกันค่ะในส่วนของเจ้าหน้าที่ทุกวันนี้หลากหลายองค์กรค่ะ work from home แล้วของทางอพวชมีมาตรการรองรับอย่างไรบ้างคะ
อพชเนี่ยยังมีพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติ
อ๋อ
ที่เรามีตัวอย่างที่เราเรียกว่ามีชีวิต
ค่ะ
ทำให้ นักวิชาการเนี่ยจะต้องผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนเข้ามา ให้อาหาร
โอ
มาดูแลสิ่งมีชีวิต
้ โอ้โฮ
เช่นตู้ปลา
ค่ะ
หรือว่าเต่า
อา
งูอะไรเงี้ยเราต้องฟีดอาหารเขา
ต้องคอยดูแลเขาด้วยนะคะ
ใช่ครับอันนี้ต้องเข้ามา
อื
ส่วนพนักงานระดับปฏิบัติการตอนนี้เราก็ค่อนข้างที่จะให้
ม
work from home เกือบ 100%
ค่ะ
นะครับเพียงแต่ว่า อาจจะมาทำเรื่องของ ทำสคริปต์ กิจกรรมอะไรที่เราจะต้อง
อืม
on air เนี่ยก็ร่างๆไว้แล้วพอได้จังหวะก็มาถ่ายทำโดยการอะไรนะจำกัดจำนวนบุคลากร
ค่ะ
ให้เป็นไปตาม
อืม
คำแนะนำของสบค
และในส่วนของทางอพวชค่ะถ้าเกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิดเนี่ยคลี่คลายลงแล้วเรามีแนวทางในการดำเนินการเพื่อรองรับอย่างไรบ้างคะ
ก่อนเปิดเนี่ย เราก็ต้อง cleaning big cleaning อะไรเงี้ย
อืม
ทั้งในส่วนของ นิทรรศการห้องกิจกรรมแล้วก็แม้กระทั่งออฟฟิศ
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นการเตรียมความพร้อมแล้วเราก็ถือโอกาสช่วงนี้แหละเช็คงานระบบ
อืม อ๋อ
ต่างๆไปด้วยนะครับส่วนอีกอันนึงก็เป็นการเตรียมความพร้อมด้านการตลาดเราก็อาศัยจังหวะนี้วางแผนว่า
อืม
ไปประสานกับทางโรงเรียนที่เป็นเครือข่ายเราเนี่ย ว่าเราเปิดแล้วประมาณนี้
ค่ะ
เรามีกิจกรรมอะไรใหม่ๆที่จะ support รองรับเขาอะไรเงี้ยก็เหมือนกับไปสร้างการตลาด
อืม กิจกรรมต่างๆเนี่ยก็ยังคงดำเนินการต่อไปอย่างต่อเนื่องเลยรวมทั้งมีการปรับเปลี่ยนแผนการดำเนินงานก็คือมีพิพิธภัณฑ์ออนไลน์ด้วยให้สำหรับเยาวชนหรือว่า
ครับ ครับ
คุณผู้ชมที่อยากจะชมเนี่ยก็สามารถเข้าไปชมได้นะคะ
ครับ ครับ
ในเว็บไซต์อะไรนะคะ
ก็ www.nsm.or.th หรือถ้าจะโทรศัพท์มาก็ได้นะครับ
ค่ะ
02577 94 ตัว
ค่ะ
ครับเราก็จะมี ผู้ที่ให้ข้อมูลตลอดเวลาครับ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณสุวรงค์วงศ์ศิริค่ะรองผู้อำนวยการองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาตินะคะที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ
องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติหรืออพวช ได้มีการปรับเปลี่ยนแนวทางในการดำเนินงานในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 โดยในส่วนของเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานในแผนกต่างๆได้ปรับรูปแบบการทำงานเป็นแบบ work from home เพื่อความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ และลดการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 โดยในส่วนของกิจกรรมต่างๆได้ปรับเปลี่ยนมาอยู่ในแพลตฟอร์มออนไลน์เพื่อให้พันธกิจของอพวช ยังคงเดินหน้าต่อไปอย่างไม่สิ้นสุด
สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นณตอนนี้เนี่ยมันคงจะไม่เหมือนปกติธรรมดา
อืม
ที่เรากำลังเข้าสู่เรื่องบอกว่ามันเป็นเรื่องของ New Normal เนาะ